เขาทำมานะคะเพื่อคนที่เป็นฝ้าโดยเฉพาะค่ะ ฝ้าหนาฝ้าแน่นฝ้ากรรมพันธุ์ฝ้าแดดฝ้าสะสมทั้งหลายนะคะ เจอตัวนี้เข้าไปนะคะ ตายค่ะนะคะเราก็ทาไป คือตัวนี้นะคะเขาจะมีสารสกัดหลักๆเลยนะคะก็คือ alpha arbutin นะคะช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยสิวผิวคล้ำเนาะและอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ Orpinia White คือตัวนี้นะคะเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ช่วยเรื่องของการยับยั้งเม็ดสีของเมลานินนะคะ ใครที่แบบโอ้โห ฝ้าแน่นๆนะคะ เจอตัวนี้เข้าไปนะคะ รู้เรื่องนะคะ นี่นะคะ เราก็ทาไปแบบนี้เนาะ และนี่ก็เป็น 3 step ง่ายๆนะคะ ที่ลองใช้มาแล้ว 1 เดือนก็ได้ผลประมาณนี้ค่ะ โอ้โห โอ้โห คือรอยดำจากสิวกระ 1 เดือนนี่คือจางแทบแบบไม่มีแล้ว ส่วนฝ้านะคะ ก็อาจจะมีเห็นจางๆนิดนึงนะคะ ก็ใช้ไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ไม่มีสารอันตรายปลอดภัยแน่นอน ก็ถ้าเกิดมันเห็นผลขนาดนี้นะคะ จะบอกว่าราคาหลักร้อยเท่านั้น ใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้าหนาฝ้ากระจุดด่างดำต้องรีบไปจัดกันแล้วนะคะ กับเฌอร์ลินค่ะ